สวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งปั๊มซับเมอร์สเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับท่อสองนิ้วลดนิ้วครึ่งนะครับ น้ำที่ได้อยู่นะครับ เจ็ดพันสามร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับ บ่อบาดาลเป็นบ่อหกนิ้วนะครับสองชั้นน่าจะเป็นบ่อกันทรายนะครับ ก็มีข้างในสี่นิ้วนะครับ ปั๊มเดิมเนี่ยเป็นปั๊มไฟบ้านขนาดหนึ่งแรงม้าหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ หกคิวนะครับปั๊มไฟบ้านหกคิวแต่ปั๊มซับเมอร์สโซล่าเซลล์ก็สิบคิว นะครับ ก็ปั๊มเดิมบอกว่าไม่แรงนะครับก็เลยมาเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ นี่ เจ็ดพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงครับผมมองเห็นไหมนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ลิตร เจ็ดพันห้าร้อย ลิตรนะครับผมนี่น้ำเต็มท่อเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านลุมตำบลนาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้ำแรงมากครับ เจ็ดพันสองร้อย ลิตร เจ็ดพันห้าร้อย ลิตรขึ้นไปนะครับผม โอ้สุดยอด นี่ ก็เป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์รุ่นใหม่นะครับพร้อมสายไฟนะครับก็ตัวปั๊มก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่นะครับไม่ขึ้นสนิม นี่ น้ำเต็มท่อเลย นะครับ ก็ ไม่ถึงลดนิ้วครึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าบ่อนี้ได้แค่ส่วนมากพื้นที่นี้ก็ อยู่ประมาณที่ อ่าเจ็ดถึงแปดคิวเจ็ดคิวห้าหกเจ็ดคิวประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องลดนิ้วครึ่งเพราะว่าใส่สองนิ้วไปนะครับมันก็ได้เท่าเดิมเราลดนิ้วครึ่งเพื่อ ให้แดดอ่อนน้ำมันก็สามารถดันขึ้นมาได้นะครับ เพื่อให้ท่อไม่หนักนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงก็สามารถทำนาปรังได้นะครับขนาดไร่สองไร่สามไร่ได้ครับ หรือบางท่านอาจจะทำสี่ไร่เลยสี่ไร่ถึงห้าไร่ได้เลยนะครับ โครงสร้างก็เหมือนเดิมนะครับเป็นผา เอ นี่ เป็นผา เอ ปรับใต้ทางแสงแดดเหมือนเดิมนะครับ ครับ กล่องควบคุมนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่เจ็ดร้อยหกสิบสอง น้ำได้ เจ็ดพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ โกงได้ไหม ครับ ไม่ได้เต็มที่แล้วเพราะแดดมันร้อนนะครับเราไม่สามารถ ก็ เจ็ดจุดหก แอมป์นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ สอง วัตต์ เจ็ดร้อยหกสิบสอง วัตต์นะครับ นี่ ก็เรียบร้อยนะครับบรรยากาศร่มเย็นมากครับ ผู้คนก็ มากันเยอะนะครับ นี่ ลมเย็นสบายนะครับ ก็อยู่นะครับบ้านลุนนะครับอำเภอหับโคนเอ้ยตำบลนาโพน ตำบลนาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นจุดละสังขารของหลวงปู่สวงนะครับ บ่อจุฬานะครับ ร่มเย็นครับที่นี่ ผมไม่ได้มาก็ประมาณสัก สามถึงสี่ปีแล้วครับแต่ก่อนก็มีแค่กระท่อมเล็กกระท่อมเดียวครับ ตอนนี้ผู้คนก็ศรัทธาก็ผู้คนศรัทธาก็เข้ามากัน กันเยอะมากครับถนนหนทางก็ดีขึ้นนะครับ นะครับ การที่จะเลือกปั๊ม ให้ถูกต้อง หรือว่าลงทุนได้ถูกและคุ้มค่าที่สุดนะครับเราต้องรู้ปริมาณน้ำของบ่อบาดาลของเราก่อน บ่อบาดาลเราเองเจาะน้ำได้เจ็ดคิวนะครับ ต่อให้เราใช้สองแผงก็ได้เจ็ดคิวสามแผงก็ได้เจ็ดคิวสี่แผงก็ได้เจ็ดคิวนะครับ แปดแผงก็ได้เจ็ดคิวหกแผงก็ได้เจ็ดคิวนะครับก็จะได้แค่นั้นนะครับมันไม่หนีความจริงไปได้นะครับ ถ้าเรารู้ มันก็เรื่องง่ายครับแล้วก็ลงทุนได้ถูกนะครับ บางที่แปดแผงน้ำยังไม่แรงเท่านี้เลยนะครับ ขณะเดียวกันปั๊มเองสมัยนี้นะครับถ้าปั๊มโจไดปั๊มริวโตะเนี่ยน้ำเขาจะแรงนะครับ มันจะเป็นต้องไปวิ่งหาพันร้อยพันห้าร้อยนะครับ เพราะบางที่เราให้ใส่พันห้าร้อยพันหก พันร้อยก็น้ำได้ก็แค่น้ำก็ได้แค่นี้นะครับผม ถ้าเรารู้ปริมาณน้ำของบ่อบาดาลจนทุกอย่างจบเลยนะครับเราสามารถเลือกปั๊มได้เลยว่าบ่อนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ก็เหลือเฟือบ่อนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ก็เหลือเฟือนะครับ การเลือกปั๊มไม่มีมาตรฐานนะครับ ว่าจะต้องใช้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ที่จริงนะครับถ้าเจาะบ่อบาดาลได้น้ำไม่เกิน เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง แนะนำให้ใส่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์จะดีกว่านะครับเพราะว่าเขาทำงานเต็มที่ นะครับตระกูลโจไดนะครับตระกูลโจไดเรียบโตนะครับ แต่ถ้าตระกูลอื่นก็ต้องเอาไปเทียบกับเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็พันร้อยเลยนะครับ ทุกวันนี้ปั๊มมันได้น้ำเยอะมากนะครับ เราไม่สามารถเลือกปั๊มตามวัตต์ตามแรงม้าเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ให้เลือกตามปริมาณน้ำของบ่อบาดาลที่เราเจาะได้นะครับ ปั๊มเดิมก็เป็นตัวนี้ นี่ครับปั๊มเดิม ก็ หกคิวนะครับ อ่า ปั๊มใหม่สิบคิว นะครับปั๊มใหม่เนี่ยเป็นสิบคิวก็จริงครับแต่น้ำบ่อบาดาลเราได้เจ็ดคิวมันก็ดูได้แค่นั้นนะครับผม มันจะไม่มีความจริงไปได้ เราเจาะน้ำได้เท่าไหร่ก็ดูดได้แค่นั้นนะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ทาง Facebook ทาง YouTube ด้วยสวัสดีครับ